สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 0813570422
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ 100 บาท สมุนไพรแท้ 100% ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง 40 บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ID Line 0867513768 0810502320
ยาสีฟันสมุนไพร ทงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
ราคาทองคำทำสถิติสูงสุดใหม่ในวันที่ 29 มกราคม 2569 โดยราคาทองสปอตพุ่งทะลุ 5,500 ดอลลาร์ต่อออนซ์ การปรับขึ้นนี้มีปัจจัยหนุนจากความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัย ท่ามกลางความไม่แน่นอนทั่วโลก ปัจจัยสำคัญที่หนุนราคาทองคำ ปัจจัยสำคัญที่หนุนราคาทองคำได้แก่ ความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัย ค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่า การเข้าซื้อของธนาคารกลาง และความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจและเงินเฟ้อ ราคาทองคำในประเทศไทย ราคาทองคำในประเทศไทยก็ปรับตัวสูงขึ้นทำสถิติเช่นกัน โดยได้รับอิทธิพลจากราคาทองโลกและอัตราแลกเปลี่ยน รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับราคาทองคำในวันที่ 29 มกราคม 2569 สามารถดูได้ที่อนันดาเว็บไซต์
Supply shortages and momentum buying, the white metal has
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้ แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ 086 381 2601 ครูจ๋า 080 611 7055
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ